เวลาไปกินข้าวอาหารตามสั่งเนี่ย เราสั่ง ข้าวราดกะเพรา กะเพราไก่กะเพราหมูกะเพราเนื้อเนี่ย จานละประมาณ50 บาท แต่ถ้าเกิดเรา สั่งเป็นกับ กับเฉยๆเนี่ยอย่างเช่นกะเพราไก่ เอาเป็นกับ ราคาจะ80ถึง100 บาทนะ แต่ละร้าน แต่ถ้าเกิดเราสั่ง เป็นไข่เจียวเปล่าๆจานหนึ่ง เขาก็จะคิดประมาณ80 บาท นะ แต่ถ้าเกิดเรา สั่งเขาว่าเอา ข้าวราดไข่เจียว แล้วราคาก็อยู่ประมาณ50 บาท แต่เชื่อไหม ถ้าเกิดแม่ค้าทำผิดมาเนี่ย หรือผมเป็นคนขายเนี่ย ลูกค้าสั่ง เอาไข่เจียว แต่ไม่บอกว่าเอาราดข้าวหรือเอาเป็นกับผมก็จะทำให้เขาแล้วก็คิดตังเขากล่องละ50 บาท แต่ถ้าเกิดเขาบอกว่าเอ้ยพี่ผมเอา ไข่เจียว เปล่าๆนะผมไม่เอาข้าวเอาข้าวออกให้หน่อยอ่ะโอเคเราก็ต้องเอาไข่เจียวใส่กล่องเปล่าๆไป และเอาข้าวออกก็คือว่าลูกค้าก็จะได้ไข่เจียวเป็นกลับเปล่าๆไปผมควรคิดเขา50 บาทหรือ80 บาท ต้อง80 บาทดีนะเพราะว่า เขาสั่งเป็นกับ สั่งแบบไข่เจียวเป็นกับข้าวไม่เอาข้าวก็ต้อง80 บาทเลยราคากับข้าวเปล่าๆก็ต้อง80 บาทนะ ถูกป่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ